ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 187 ได้รับบาดเจ็บเสด็จอาเก้าจริงจัง ของพวกนี้คือเฟิ่งชิงเฉินชี้ไปยังรถม้าที่ค่อยๆขนของเข้ามาที่ละคันด้วยท่าทีที่ตกตะลึงเป็นอย่างยิ่งสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นในบรรดาสิ่งของที่ถูกขนลำเลียงเข้ามามีไข่มุกราตรีขนาดใหญ่ประมาณ10 กว่าเม็ดอีกด้วย นี่เป็นฝีมือผู้ใดกันเหตุใดถึงใจใหญ่ยิ่งนัก เฟิ่งชิงเฉินค่อยๆกลืนน้ำลายลงไปนางยอมรับว่านางตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไข่มุกราตรีเชียวนะมีเงินก็มีได้จะซื้อของพวกนี้ได้อีกทั้งยังมีตั้ง10 กว่าเม็ดอีกด้วยนำมาวางอยู่ในห้องผ่าตัดเช่นนี้พร้อมกับวางกระจกเอาไว้ในห้องผ่าตัดอีก 2-3 บานย่อมต้องให้ความสว่างได้ดีอย่างแน่นอน แม่นางเฟิ่งมีคำสั่งจากท่านแม่ทัพให้นำวัสดุเหล่านี้มาส่งให้ท่านขอรับ ท่านแม่ทัพอวีเหวินกล่าวว่าหากแม่นางเฟิ่งขาดเหลือสิ่งใดเพียงแค่เอ่ยปากบอกเขาจะจัดการหามาให้ท่านในทันทีแม้ว่าท่านแม่ทัพจะหามาให้ไม่ได้ ก็ย่อมต้องมีคนหามาให้ได้แน่นอนขอรับ แม่ทัพไว้ที่อยู่ในเครื่องมีสีหน้าที่สดใสกล่าวออกมาดูจากท่าทางแล้วเขาคงจะได้รับหน้าที่สำคัญอย่างแน่นอน ทันใดนั้นรอยยิ้มของเฟิ่งชิงเฉินพลันแข็งค้างไปในทันทีมีคนหาให้ได้งั้นหรือ คือเฟิ่งชิงเฉินพลันแย้มยิ้มออกมาด้วยความเย็นชาที่แท้ของพวกนี้ก็เป็นเสด็จอาเก้าที่นำมาให้นาง นี่มันหมายความว่าอันใดกัน ขอบคุณนางงั้นหรือ เมื่อเห็นท่าทีของเฟิ่งชิงเฉินตกอยู่ในภวังค์นั้นแม่ทัพเว่ยจึงได้เรียกขานนางอีกครั้ง หากแต่เฟิ่งชิงเฉินเพียงทำเสียงแข็งพูดตัดบทออกมาว่ามิต้องแล้วบอกกับท่านแม่ทัพอวีเหวินว่าของพวกนี้มันมากเกินไป นางเพียงแค่ทำตามทุกอย่างที่ใจต้องการเท่านั้นมิได้คิดถึงสิ่งตอบแทนใดๆเหมือนกับในยามที่นางเอ่ยขอร้องสู้ชินอ่องและกลุ่มหมอหลวงเช่นกัน ทว่าในเมื่อเสด็จอาเก้าต้องการนำมาให้เช่นนี้เพื่อต้องการให้ความสัมพันธ์เรานั้นใสสะอาดนางก็จะทำตามที่เสด็จอาเก้าปรารถนา ภายในใจของเฟิ่งชิงเฉินรู้สึกเจ็บปวดยิ่งนักทว่าก็ทำได้แค่อดทนเอาไว้ เมื่อแม่ทัพไว้เห็นท่าทางของเฟิ่งชิงเฉินมิค่อยมีความสุขนั้นก็มิกล้าเอ่ยอันใดออกมาให้มากความพลางออกคำสั่งให้นายทหารขนของเข้าไปในจวนแทน พลางหันกลับมายืนข้างกายของเฟิ่งชิงเฉินดังเดิมราวกับมีเรื่องที่อยากจะพูดคุยอีก ท่านแม่ทัพไว้เชิญกล่าวนางมิชอบใจในท่าทีอมพนำของท่านแม่ทัพไว้เลยแม้แต่น้อยเป็นชายชาติทหารทั้งทีเหตุใดต้องมีท่าทางเช่นนี้ด้วยถึงแม้ว่าเฟิ่งชิงเฉินจะไม่ค่อยชอบใจนักแต่นางก็มิได้โมโห แม่นางเฟิ่งมิรู้ว่าในยามนี้ท่านมีเวลาว่างหรือไม่ ฮูหยินของข้านางหน้าผากของแม่ทัพไว้เต็มไปด้วยเหงื่อมากมาย เขาเป็นถึงแม่ทัพทว่ายามที่เผชิญหน้ากับเฟิ่งชิงเฉินในแต่ละครั้งราวกับมีความกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็นกดบพออยู่ จึงทำให้เขารู้สึกว่าต้องเคารพนาง ฮูหยินของท่านมาแล้วหรือ เหตุใดถึงไม่รีบบอกเล่ารีบพาฮูหยินของท่านไปที่ห้องไม้ด้านในนับว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลาเฟิ่งชิงเฉินกำลังต้องการทำงานเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตนอยู่พอดี โรคต้อกระจกของเว่ยฮูหยินนั้นเฟิ่งชิงเฉินได้เตรียมตัวนานแล้วเหลือเพียงแค่รอเว่ยฮูหยินมาหานางเท่านั้น หมอมิมีสิทธิ์เลือกรักษาผู้อีกทั้งยังไม่มีสิทธิ์เลือกฤกษ์งามยามดีในการรักษาผู้ป่วยอีกเช่นกันหากอาการของเว่ยฮูหยินดีขึ้นเมื่อใดก็สามารถทำการผ่าตัดได้ในทันที ขอรับขอรับ ท่านแม่ทัพเว่ยหรือจะกล้าเอ่ยอันใดออกมาอีก แต่เดิมเขาอยากจะให้พลทหารไปพามาทว่าเมื่อเห็นท่าทีของเฟิ่งชิงเฉินนั้นเขาจึงไปรับฮูหยินและพามาที่ห้องไม้เองจะดีกว่า นั่นทำให้เว่ยฮูหยินมีความสุขยิ่งนักเมื่อรู้ว่าท่านแม่ทัพเว่ยสนใจนางนอกจากงานในกองทัพเป็นครั้งแรก เฟิ่งชิงเฉินรีบมาที่ห้องไม้ในทันทีพร้อมกับแต่งตัวด้วยความรัดกุมเมื่อเว่ยฮูหยินมาถึงนั้นเฟิ่งชิงเฉินก็ได้ทำการตรวจร่างกายนางอีกรอบ การบำรุงร่างกายของเว่ยฮูหยินเป็นไปได้ด้วยดีในคราแรกดูอันตรายยิ่งนักเนื่องจากว่านางได้รับความห่วงใยที่หาได้ยากจากแม่ทัพเว่ยอารมณ์จึงดีขึ้นเป็นเท่าตัวเมื่อเฟิ่งชิงเฉินจัดการอารมณ์ของตนเองเรียบร้อยแล้วนั้น ก็ได้ทำการพูดคุยกับเว่ยฮูหยินเสียหลายประโยค เพื่อให้นางผ่อนคลาย ด้วยคำแนะนำจากเฟิ่งชิงเฉินที่ให้เว่ยฮูหยินทำการล้างหน้าล้างตาและถอดเครื่องประดับบนตัวออกให้หมดพร้อมกับขึ้นไปนอนบนเตียงยามที่เว่ยฮูหยินนอนลงบนเตียงนั้น นางมีท่าทีหวาดกลัวพร้อมกับร่างกายที่สั่นเทาเล็กน้อยเฟิ่งชิงเฉินจึงได้เอ่ยปลอบใจว่าเว่ยฮูหยินท่านมิต้องตื่นเต้นไปโรคตาของคุณชายใหญ่ตระกูลหวังมีอาการร้ายแรงกว่าท่านมากนัก ท่านวางใจได้ขอเพียงแค่ท่านนอนหลับไปดวงตาของท่านก็จักได้รับการฟื้นฟูกลับมาเป็นดังเดิมทว่าหลังจากที่รักษาแล้วนั้นท่านต้องดูแลร่างกายของตนเองให้มากๆอย่าได้ปากผ้าทุกๆวันอีก น้ำเสียงของเฟิ่งชิงเฉินหาได้มีความอ่อนหวานไม่แต่ทว่าเมื่อได้ฟังกลับรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นในทันที ยามที่พูดคุยกับเว่ยฮูหยินนั้นเฟิ่งชิงเฉินก็ได้ทำการฉีดยาชาเข้าเส้นเลือดแต่ว่าเป็นยาชาที่ออกฤทธิ์เบาๆเท่านั้นมิได้ทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนางเพียงต้องการให้เว่ยฮูหยินนอนหลับไปก่อนเท่านั้น ยามที่เข็มฉีดยาแทงเข้าไปในผิวหนังนั้นเว่ยฮูหยินำพลันหดมือในทันทีท่านหมอเฟิ่งนี่คือ เว่ยฮูหยินท่านมิต้องกังวลไปข้าฉีดยาให้ท่าน ก็เพื่อให้ท่านผ่อนคลายบางครั้งก็ต้องทำการโกหกเพื่อความสบายใจด้วยเช่นกัน ข้ามิกังวลข้าเชื่อในตัวท่านหมอเฟิงทั่วร่างของเว่ยฮูหยินรู้สึกผ่อนคลายไปในทันที มีเหตุการณ์เรื่องดวงตาของหวังจินหลิงให้เห็นเช่นนี้เว่ยฮูหยินย่อมเชื่อใจในตัวเฟิ่งชิงเฉิน เมื่อทั้งสองพูดคุยกันได้สองสามคำนั้นหนังตาของเว่ยฮูหยินก็ค่อยๆหนักลงหนักลงจนสลบไปเอง การวางยาสลบเป็นส่วนสำคัญของการผ่าตัด วิธีการจะระงับความรู้สึกส่วนใหญ่ที่ใช้ในการผ่าตัดโรคต้อกระจกคือการฉีดยาชาที่รอบดวงตาหากแต่มันมักจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่าย อีกทั้งฤทธิ์ของยาสลบจะออกได้ช้าอีกด้วย เพื่อความปลอดภัยเฟิ่งชิงเฉินจึงใช้วิธีวางยาสลบที่ใช้กันโดยทั่วไปหลังจากนั้นก็หยอดยาสลบด้วยการหยอดตาหลังจากนั้นก็รอให้ยาชาออกฤทธิ์แล้วเฟิ่งชิงเฉินก็จักได้เปิดไฟห้องผ่าตัดในทันที หลังจากรอให้ยาชาออกฤทธิ์แล้วนั้นเฟิ่งชิงเฉินจึงได้หยิบมีดผ่าตัดยารักษาโรคที่จำเป็นใส่เข้าไปในดวงตา ยามที่เฟิ่งชิงเฉินยืนอยู่ในห้องผ่าตัดนั้นนางจักไม่มีเวลาให้คิดถึงเรื่องของเสด็จอาเก้าหรือหวังจินหลิงหรือบุญคุณความแค้นต่างๆสิ่งเดียวที่นางต้องคิดก็คือนางต้องทำการผ่าตัดให้สำเร็จลุล่วง การผ่าโรคตัดต้อกระจกนั้นคือการเอาเลนส์ในตาออกแล้วใส่เลนส์เทียมเข้าไปในดวงตาใหม่ฟังดูอาจจะง่ายแต่การลงมือทำจริงไม่ง่ายดายนัก เนื่องจากดวงตามีความบอบบางเป็นอย่างมากทุกการเคลื่อนไหวต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งยังต้องรักษาระดับความเข้มข้นสูงเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในระหว่างการผ่าตัดได้ เป็นเพราะใช้เวลานานในการเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัด ทว่ายามที่ลงมือทำนั้นกลับใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วยามทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยามที่เฟิ่งชิงเฉินเข็นร่างของเว่ยฮูหยินออกมานั้นก็พลันเห็นแม่ทัพเว่ยกำลังสั่งให้ลูกน้องขนของอยู่พอดีเฟิ่งชิงเฉินจึงเรียกเขาให้มาพาเว่ยฮูหยินไปนอนพักที่ห้องพักฟื้น ที่จริงแล้วหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกเสร็จสิ้นจะต้องนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามแล้วจึงจะสามารถนำยากลับบ้านได้แต่ทว่าเพื่อความปลอดภัยเฟิ่งชิงเฉินยังอยากให้เว่ยฮูหยินพักดูอาการอยู่ในจวนเฟิ่งเสีย 2-3 วันถึงอย่างไรนางก็มิต้องคอยดูแลอยู่แล้ว ท่านหมอเฟิ่งฮูหยินของข้าแม่ทัพไว้มองไปยังสตรีที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดพร้อมกับดวงตาที่มีผ้าสีขาวพันเอาไว้เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเลย การรักษาประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากฤทธิ์ยาชาหายไปแล้ว นางก็จักฟื้นขึ้นมาเอง นางจักสามารถเห็นได้ตามปกติภายใน5วันหลังจากนี้ระวังอย่าให้น้ำเข้าตาวันนี้ฮูหยินต้องทานอาหารเบาๆไปก่อนข้าจักมาดูอาการของฮูหยินทุกๆเช้าอ้ออีกอย่างฮูหยินยังต้องอยู่ที่นี่อีก 2-3 วันท่านก็จัดเตรียมกายใช้มาคอยปรนนิบัติหน่อยเถิด พูดจบ ก็พลันล็อกห้องผ่าตัดไว้ด้านในและเดินจากไปในทันที นางยุ่งเป็นอย่างมากหลังการผ่าตัดเสร็จ นางจะต้องไปหาโจสิงเพื่อต้มน้ำและนางจะต้องมาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในห้องผ่าตัดอีก เฮ้อนางต้องการผู้ช่วยสักคนซุนซือสิงเจ้าจักมาหรือไม่หากเจ้าไม่มาข้าจักได้ไปตามหาลูกศิษย์คนอื่น พูดถึงโจโฉโจก็มาพอดีเลยเพียงแค่เฟิ่งชิงเฉินย่างกรายเข้าไปในห้องโถงก็พลันเห็นทั้งซุนเจิ้งเต้าและซุนซือสิงอยู่ด้านในพร้อมกับข้างกายที่มี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่188รับสิทธิ์ตอบคำถามกายวิภาคศาสตร์3ศพ ดูจากการแข็งตัวของศพแล้วนั้นเกรงว่าคงจะเพิ่งตายได้ไม่นานกระมัง เอามาทำอะไรงั้นหรือเฟิ่งชิงเฉินหาได้มีท่าทางหวาดกลัวไม่นางมิค่อยเข้าใจนักว่าซุนเจิงเต้ากับซุนซือสิงต้องการจะทำสิ่งใดกันหรือว่าเขาจะล่วงรู้ความคิดของนางเหมือนว่านางจะมิเคยเอ่ยปากกับซุนซือสิงว่าให้เขานำมาศพมาด้วย แม่นางเฟิ่งท่านหลงลืมไปแล้วหรือท่านกล่าวว่าท่านจะทำการชำแหละศพให้กระหม่อมได้ดูกระหม่อมจึงเล็งเห็นว่าพวกเราควรฝึกปรือฝีมือกันเสียก่อนหากลงมือจริงแล้ว จักได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น แม่นางเฟิ่งวางใจได้3ศพนี้เป็นศพที่ข้านำออกมาจากคุกของกระทรวงยุติธรรมพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เป็นนักโทษที่ถูกทำการประหารก่อนมาที่นี้กระหม่อมได้การจุดธูปเผากระดาษเงินกระดาษทองให้พวกเขาแล้วถือว่าซุนเจิ้งเต้ามีความคิดที่กว้างไกลกว่าบรรดาหมอหลวงทั่วไปมากนัก เพียงแค่เฟิ่งชิงเฉินเอ่ยถึงกระบวนการชำแหละร่างเขาก็คิดถึงปัญหานี้ได้ในทันที โดยเฉพาะการนำศพมาฝึกปรือให้แพทย์ได้ใช้การนั้นซุนเจิ้งเต้าหาได้คิดเรื่องความมีคุณธรรมไม่ สำนักหมอหลวงทุกๆปีมีคนตายเพราะการใช้ยารักษานับไม่ถ้วนแค่ของพวกนี้นับว่าเป็นสิ่งใดกัน สายตาท่านหมอหลวงซุนช่างก้าวไกลนักชิงเฉินนับถือท่านเป็นอย่างยิ่งเฟิ่งชิงเฉินจึงหันกายไปทำความเคารพซุนเจิ้งเต้าด้วยความเคารพ นางรู้เคารพท่านหมอซุนจากใจจริงหากเขาสามารถคิดถึงปัญญาเช่นนี้ได้ย่อมถือว่ามิใช่คนธรรมดามิแปลกใจเลยที่ซุนเจิ้งเต้าจักสามารถนั่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าของสำนักแพทย์หมอหลวงได้เขามีความเข้าใจถึงทักษะทางการแพทย์และขนขวายความก้าวหน้าในวงการแพทย์ที่มากกว่าหมอหลวงทั่วไปนัก การชันสูตรศพนั้น ในยุคนี้ยังไม่มีหมอคนใดคิดที่จะพัฒนาทางด้านนี้มาก สีหน้าของซุนเจิ้งเต้าพลันมืดครึ้มไปในทันทีแต่ก็แอบภูมิใจในตนเองเช่นกัน มิใช่ว่าทำการชำแหละศพหรือเหตุใดถึงต้องมาพูดจาเช่นนี้ด้วยเจ้าคิดว่าเรื่องแค่นี้ข้าจักคิดไม่ได้หรือภูมิใจข้าจักทำให้เจ้าภูมิใจเองข้าไม่เชื่อใจหรอกว่าคุณหนูเช่นเจ้าจักไม่กลัวเลือด ซุนเจิ้งเต้าคิดถึงเรื่องการผ่าชันสูตรศพมานานแล้วแต่ทว่าเขายับไม่พบผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านนี้เลยสักคนดูจากภายนอกแล้วเขาคิดว่าเฟิ่งชิงเฉินดูจะมีทักษะทางด้านนี้เขาจึงตั้งใจจะใช้โอกาสในครานี้เรียนรู้วิชาของกันและกัน เมื่อซุนเจิ้งเต้าเห็นว่าเฟิ่งชิงเฉินยอมตกลงนั้นจึงเรียกให้ข้ารับใช้ของตนให้นำศพมาที่นี่แม่นางเฟิ่งในจวนของเจ้ามีห้องหับพอที่จะทำหรือไม่ เฟิ่งชิงเฉินพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมทั้งเรียกให้โจสิงพาไปยังเรือนที่ไกลที่สุดในจวนเฟิ่งซึ่งเป็นที่ที่รกร้างมานานพร้อมทั้งเรียกให้นำโต๊ะมาสองตัวลำนำมาผ้าขาวมาปูเอาไว้ด้านบนนั้น ซุนเจิ้งเต้าเห็นเฟิ่งชิงเฉินสั่งการโจสิงเช่นนั้นก็พลันกล่าวถามอย่างจงใจว่ามีอันใดหรือแม่นางเฟิ่งมิไปหรือ แม่นางคงมิใช่ว่าหวาดกลัวอยู่กระมัง ถึงยามนั้นกระหม่อมสองพ่อลูกจะเป็นผู้ลงมือเองแม่นางเฟิ่งคอยมองดูอยู่ด้านข้างก็ได้ แม้ว่าเขาจะไม่เคยทำเรื่องเช่นนี้มาก่อนทว่าการที่เขามาในวันนี้เขาได้เตรียมการมาเป็นอย่างดีพร้อมทั้งกระทำการยืมมีดผ่าตัดมาด้วย เฟิ่งชิงเฉินพลันกรอกตาไปมาเบาๆพร้อมทั้งแย้มยิ้มออกมาเล็กน้อย นางอยากจะใช้การชันสูตรศพเพื่อช่วยซุนซือสิงลงจากหลังมามิคาดคิดว่าจักเป็นซุนเจิ้งเต้าเองที่คิดจะลองเชิงนางนี่ถือว่าเป็นความคิดที่ไปในทางเดียวกันได้ ท่านหัวเราะอันใดกันเมื่อซุนเจิ้งเต้าเห็นเฟิ่งชิงเฉินหัวเราะเช่นนั้นก็พลันรู้สึกหงุดหงิดยิ่งนักพลันหันไปหาซุนซือสิงว่าสิ่งที่เขาทำมันดูน่าขันนักหรือ เฟิ่งชิงเฉินพลันกรอกตาไปมาเบาๆพร้อมทั้งแย้มยิ้มออกมาเล็กน้อย ซุนซือสิงเพียงแค่ส่ายหน้าไปมาด้วยความไม่รู้ ตั้งแต่เขาย่างกรายเข้ามาในจวนก็มิกล้าที่จะมองเฟิ่งชิงเฉินเท่าใดนัก เขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของท่านพ่อที่นำศพมาเพื่อจะทำให้เฟิ่งชิงเฉินตกใจไม่ว่าจะอย่างไรเฟิ่งชิงเฉินนางก็เป็นอาจารย์ของเขาการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการที่เขาไม่เคารพต่ออาจารย์ของตนเอง เฟิ่งชิงเฉินจึงหยุดหัวเราะลงพลางทำหน้าตาจริงจังว่า ขออภัยท่านหมอซุนชิงเฉินเพียงนึกอะไรบางอย่างได้ขึ้นมาแค่ท่านหมอหลวงซุนวางใจได้อีกครู่หนึ่งชิงเฉินจักตามเข้าไปเองทว่าก่อนที่ชิงเฉินจักเข้าไปนั้นต้องไปตระเตรียมอะไรบางอย่างเสียก่อน เตรียมอะไรหรือซุนเจิ้งเต้ากล่าวถามออกมาด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ ไปเตรียมอุปกรณ์ชำแหละศพเฟิ่งชิงเฉินพลางชี้ไปที่ศพ นางไม่สามารถใช้สองมือคู่นี้ได้ ข้านำมาแล้ว แม่นางเฟิ่งมิต้องเตรียมสิ่งใดเลยซุนเจิ้งเต้าพลันส่งสัญญาณให้ซุนซือสิงไปนำของมา ซุนซือสิงพลันเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยสีหน้าที่อับอายอาจารย์ เด็กดีแต่เดิมเฟิ่งชิงเฉินอยากจะบอกว่ามิต้องมาเรียกนางว่าอาจารย์ทว่า เมื่อเห็นท่าทางของซุนเจิ้งเต้าแล้วนั้น นางจึงคิดว่าตนเองควรจะทำตัวเป็นอาจารย์ที่ดีจักดีกว่า ในยุคนี้ความเชื่อในการเคารพครูบาอาจารย์ได้อย่างรากลึกเข้าไปในจิตใจของผู้คนในเมื่อนางได้เป็นอาจารย์ของซุนซือสิงนั้นนางก็จักได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งซุนซือสิงเองก็ไม่กล้าที่จะกระทำการหักหลังนางอีกด้วย ค่าของการทรยศต่อครูบาอาจารย์นั้นจะกลายเป็นตราบาปที่มีอาจลบไปได้ตลอดชีวิต ข้าเคยชินกับการใช้ของของตนเองลูกศิษย์ อาจารย์จักแสดงเครื่องมือของอาจารย์ให้เจ้าเห็นเองหากเจ้าทำได้ดีอาจารย์จะส่งของพวกนี้ให้เจ้าอีกชุดหนึ่งพูดจบก็พลันบอกให้โจสิงพาคนไปที่ห้องชำแหละในทันที ได้ข้าก็อยากจะเห็นเช่นกันว่าเจ้าจะเอาสิ่งใดออกมา แม่นางเฟิ่งพวกเรารอได้ซุนเจิ้งเต้ากล่าวออกมาด้วยท่าทีโมโหเขามิเชื่อหรอกว่าแม่นางเฟิ่งจักไม่มีท่าทีหวาดกลัว บอกตามตรงว่าตัวเขาเองรู้สึกท้อแท้ยิ่งนัก เฟิ่งชิงเฉินเพียงแค่แย้มยิ้มออกมาทว่านางมิได้กล่าวคำอธิบายอันใดออกไปทักษะการแพทย์ต้องใช้ฝีมือในการพิสูจน์การที่พูดมากไปไม่สู้การลงมือทำให้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียว เฟิ่งชิงเฉินเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วโจสิงเพิ่งจะสั่งการไปได้ไม่นานเฟิ่งชิงเฉินก็สวมใส่ถุงมือผ่าตัดพร้อมทั้งหยิบกล่องยาเดินเข้ามาเสียแล้วด้านในมีอุปกรณ์และมีดในการผ่าชันสูตรมากมาย ทั้งซุนเจิ้งเต้าและซุนซือสิงต่างตกตะลึงไปในทันทีเจ้าแต่งตัวอันใดกัน การแต่งตัวของเฟิ่งชิงเฉินในยามนี้ย่อมเป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดสำหรับคนที่นี่จึงมิน่าแปลกใจเลยที่ซุนเจิ้งเจ้าจะกล่าวถามแต่โจสิงคุ้นเคยกับพฤติกรรมเช่นนี้ของนางเสียแล้วพร้อมทั้งสั่งให้ข้ารับใช้ออกไปจากห้อง เหลือเพียงไม่กี่คนที่ไว้คอยยืนเฝ้าหน้าประตูเพื่อกันมิให้มีผู้อื่นเข้าไปในห้อง เฟิ่งชิงเฉินจึงพยักหน้าด้วยพอใจในจวนที่มีโจสิงอยู่เช่นนี้ทุกอย่างย่อมราบรื่นไปได้ด้วยดี เฟิ่งชิงเฉินนำอุปกรณ์เครื่องมือผ่าตัดวางไว้บนโต๊ะพร้อมนำถุงมือผ่าตัดอีกสองคู่ออกมายื่นให้พวกเขาทั้งสองคนใส่เสียศพพวกนี้หาได้สะอาดมากนัก ทั้งยังไม่รู้ว่าศพพวกนี้เป็นโรคอะไรมาหรือไม่ถึงแม้ว่าจะมิได้เป็นแต่มันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากนัก หากว่าร่างปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ ทั้งซุนเจิ้งเต้าและซุนซือสิงต่างก็รู้สึกงงงวยกันทั้งคู่เฟิ่งชิงเฉินเองก็มิได้เอ่ยอธิบายอันใดออกมาพลางโยนอาภรณ์ให้พวกเขาอีกสองชุดแล้วจึงนำหมวกคลุมผมที่ใช้ในยามผ่าตัดให้อีกและยังมีหน้ากากอนามัยครบชุดส่งให้พวกเขา มิต้องเอ่ยอันใดให้มากความยามที่เฟิ่งชิงเฉินสวมใส่พวกมันลงไปนั้นกลับให้ความรู้สึกนิ่งสุขุมสมกับหมอยิ่งนัก ทั้งซุนเจิ้งเต้าและซุนสือสิงได้เห็นเช่นนั้นภายในใจพลันรู้สึกคันยุบยิบพร้อมทั้งรับมาสวมใส่อาภรณ์ให้เหมือนเฟิ่งชิงเฉินโดยไว เมื่อรอจนทั้งสองคนสวมใส่เสร็จแล้วนั้นเฟิ่งชิงเฉินก็พลันยกนิ้วโป้งให้เพื่อสื่อว่าให้เริ่มลงมือได้ทว่า ซุนเจิ้งเต้ามิใครเข้าใจนักเฟิ่งชิงเฉินจึงได้หันกลับมาบอกว่าหมอหลวงซุนท่านเริ่มก่อนเถอะ ได้เมื่อเริ่มลงมือเกี่ยวกับการแพทย์แล้วนั้นทุกตนต่างตั้งอกตั้งใจกันยิ่งนัก ซุนเจิ้งเต้าพลันหยิบมีดที่เปื้อนรอยคราบเลือดขึ้นมาบนมีดนั้นเสมือนว่าจะมีร่องรอยของสนิมขึ้นมาบ้างแล้วเมื่อหยิบขึ้นมาก็พลันวางไว้ที่ข้างตัวศพ เมื่อวางลงไปบนผ้าขาวที่อยู่ใต้ร่างของศพนั้นมันกลับทำให้มีดเล่มนี้ดูสกปรกยิ่งนัก เฟิ่งชิงเฉินได้แต่ขมวดคิ้วลงเล็กน้อยมิได้เอ่ยอันใดออกมา ซุนเจิ้งเต้าถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของนางทั้งยังมีการคิดการอ่านที่น่าตกใจยิ่งนักหากในยามนี้นางพูอันใดขึ้นมา เขาย่อมต้องไม่พอใจอย่างแน่นอนในเมื่อฝั่งตรงข้ามต้องการสร้างความหวาดกลัวให้กับนางนั้น นางที่มีจิตใจดีถึงเพียงนี้หากได้เอ่ยออกไปคงจะได้ผิดใจกันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามศพทั้งสามนั้นหนึ่งคนต่อหนึ่งศพนางจักแสดงฝีมือให้ซุนเจิ้งเต้าได้เห็นเองหากต้องการสร้างความหวาดกลัวให้กับนางเกรงว่าจะมาผิดที่แล้วกระมังหากว่าซุนเจิ้งเต้าเลือกการฝังเข็มหรือแพทย์แผนจีนมาใช้กับนางยังจะดีเสียกว่า บนตัวของศพนั้นยังสวมใส่อาภรณ์อยู่เลยซุนเจิ้งเต้าเอง หาได้มีความคิดที่จะถอดมันออกไม่พลางใช้มีกรีดไปตามแนวนอนยามที่ลงมือนั้นมีความลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งเมื่อคิดดูแล้วนั้นเขาก็ได้ถอดอาภรณ์ชั้นบนออกจากนั้นก็นำมีกรีดไปที่ทรวงอก เมื่อเห็นท่าทางของซุนเจิ้งเต้าแล้วนั้นเฟิ่งชิงเฉินพลันรู้สึกไม่ดียิ่งนักร่างนี้ย่อมต้องทนทุกข์ทรมานมากเป็นแน่ เฟิ่งชิงเฉินได้แต่ครุ่นคิดภายในใจว่าอมิตาพุทธขอให้พระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้ท่าน ซุนเจิ้งเต้ากรีดร่างอยู่ครึ่งวันท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มผ่าจากตรงกลางทรวงอก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ